สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ ในช่องกินแซบแบบนัวๆละค่ะ แล้วก็
ครับไตเติ้ลกินแซ่บครับ
น้องทราย น้องทรายไตเติ้ลกินแซบมื้อนี้
ครับ
อันหอยนางรมบางแสน <laughs> ว่าบางแสนละบางบางแสนหนองคายนี่แหละค่ะเว้าเพราะมันคือเพราะว่าตามฮิตตามกระแสบางแสนเฮ็ดเองก็ได้อยู่
แซ่บคือกันครับ
เอาสดเติ้น
เป็นตาแซ่บเด้เนาะ
สิสดพอแบบมมๆแล้วก็สิไปกินหมูกระทะต่ออีก <laughs> อ้วนก็สร้างมันเถอะอืมมันใส่บักพริกความ
นี่ครับ แซ่บเด้อล่ะ
อืมผักอ่ะนี่นี่ก็มีเยอะค่ะกระถินเนี่ยเหมือนไม่รู้
อืม
เอาอันนี้เอามาความหอม
บ่แพ้บางแสนบ่ครับ สุดยอดคือกัน
แซ่บคือกันอืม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 
แซ่บเป็นตาหน่ายคือเก่า
แซ่บ ผักอ่ะ
คักอยู่เด้อ
คักไปติดกับว่าคักกับครูในโรงเรียนคักอย่างกับคักเด้
แล้วบ่
ได้ละ
นี่ คำพูนๆ
อืมอยู่บ้านอยู่หนองคายคือเก่าค่ะบ้านก็ไม่ได้หลังใหญ่ดอกหลังน้อยๆเพราะอยู่กันเนาะเติ้นเนาะ
หลังพออยู่แล้วครับ หลังน้อยน้อย
บ่ได้หรูหราหมาเห่าแต่ก็มีความสุขหลายเดะเนาะ
อืม กินข้าวนำกันนี่ก็มีความสุขแล้วครับ พร้อมหน้าพร้อมตา
เนาะ
ครอบครัว
อืม
บ่ต้องมีหยังหลาย
มื้อนี้ก็ว่าสิซุปบักอึหน่อยแซ่บการใช้ชีวิตก็คือคนอื่นทั่วไปบ่แตกต่างค่ะ
แซ่บ
ตะไคร้ก็คักอืม
สดเลย จักโตบ่รู้ซดอย่างเดียว
ตัวใหญ่ค่ะ <coughs> อืมสอนท้องบ่ได้มามื้อนี้
อืม
สอนท้องน่ะไปซื้อโลดร้านเจนพลาสติกหนองคายค่ะ ไปโลดเพจอืมสวยซ้ำหน้าปกก่อนมีแต่อันงามๆเอ้ยร้านเจนพลาสติกอุดรธานีเว้าผิด ไปเพจเลยพิมพ์เลยร้านเจนพลาสติกอุดร พิมพ์โลดก็สิเห็น เดี๋ยวเราก็พาคุณแม่ไปกินนำเนาะ ไปกินอันนั้นนะสิพาคุณแม่ไปกินอันเนื้อโคขุนอยู่ค่ะ คุณแม่ก็อยาก
เนื้อดาดครับเนื้อดาดเนื้อดาดกระทะ
เนื้อดาด กินนี่แล้วไปอีกคือเก่า
ยัดอย่างเดียว
เนาะ เสือห้องไห้ เสือบอน้องไส้หน่อยน้องไส้กลางมากินได้เนี่ย อะไรมากินเนาะแนวแบบเนี้ย
บ่กินบ่กินกุ้ง
ต้องกินสุก
กุ้งก็บ่ค่อยอยากกินกุ้งดิบ
อืม
มันดืดคอว่าซั้น
กุ้งก็สุก <laughs>
<laughs> มันดืดคอว่าซั้น
ลองทอดมันยังค่อยเข้ากันได้
ว่ากินเบิดทั้ง
แต่น้องผู้กลางบ่กินเลย ต้องถือไฟน้องผู้กลางอะค่ะยกเว้นก้อยเนาะมันกินอยู่เนาะก้อยเนาะ
ก้อยกินอยู่ก้อย
ก้อยกินอยู่
แต่ว่าคันเป็นดิบดิบมันสิลืดคอว่าซั้นมันจั่งใดบุนี่ว่าซั้น
อืม
บ่คักบ่คักเพิ่น
กุ้งปูบ่กินเลย
ปูม้านี่แฮ่งบ่กินเลย
น้องแซมบ่กิน
แต่ว่าคันสุกกินอยู่เพิ่นว่า
โอ้ยยังหน่อยกันตั้งหลาย
คักอยู่เดะครับ
เสือมีขายด้วยค่ะสามตัวส่งฟรีนะคะนี่ สามตัวส่งฟรีมีหลายสีมากมาย
ทักเข้ามาถามสีกันได้ครับ
บ่ซื้อกระทักเขามาถามก็ได้เลยค่ะ
สีหลาย
ซื้อหนึ่งถึงสองตัวค่ะส่งยี่สิบเก้าบาท ผ้าดีบ่มีตกสีค่ะ
มีทุกไซส์
มีทุกไซส์ทุกสีถึงสามสิบสองถึงสี่สิบสี่
สั่งวันนี้ส่งพรุ่งนี้ครับ ว่าแต่รับออเดอร์มาแพ็กส่งด่วนเลย
แต่ว่าเดี๋ยวสั่งมาเรื่อยๆค่ะ พี่ซูไม่เอ่ยนะ
สิบ่อิ่มก่อนเนื้อดาดซะบ่บัดนี้
ก็ยังว่าสิบ่อิ่มก่อนเนื้อดาดใช่ป่ะต้มสามสิบนาทีใช่ไหมคะ
มันแซ่บ
ไข่ลูกก็มีค่ะ ไข่ลูกแค่เวียดนาม
หน่อไม้ส้มก็มี
หน่อไม้ส้มโอ้ยแซ่บหน่อไม้ส้มใหม่ แซ่บ หั่นใส่ในนี่เดียวกันหั่น ยอดกระถิน ริมรั้วสูงขึ้นเลยบาย
คันกินกับผักขาสิเป็นจั่งใดฮึ
บ่เข้าแล้ว
บ่เข้ากันบ่
อืมถ้ามันหย่อนอันเขาอยู่
คันเป็นกับกินกับผักขามันสิเหม็นไปเลยแม่นบ่
เกษตรไหม
อืม อืม เป็นตาแซ่บอยู่ยอดเกษตร มันสิกรอบนะ
มันบ่นัวไงผักขาเนาะ
อืม
กระถินริมรั้วสูงขึ้นเลยบ่า เติ้น ถ้าพ่อคลิปเหรอสิบ่ได้เห็นถ้าคุณแม่ไปเฮ็ด
ครับกินไปกินมาแซ่บเพลิน
คุณแม่สิบ่ได้กินข้าวไหม
แซ่บครับ
พาคุณแม่ไปกินข้าวกันค่ะ
สิ้นดาดครับถ้าแม่ไปกินสิ้นดานต่อ
ขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมกินแซ่บแบบนัวๆค่ะมื้อนี้ขอลาไปก่อนค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ